กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกมาคุ้ยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย สวัสดีค่ะ ครูพลอยนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับครูพลอยในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมของครูพลอยมีชื่อว่า Colorful Circle ค่ะ แค่ได้ยินชื่อเด็กๆก็อยากทำแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำกันก่อนเลยค่ะ ไปเลย ขั้นตอนแรกให้เด็กๆเลือกสีน้ำที่เด็กๆต้องการขึ้นมาได้เลยค่ะ จากนั้นผสมสี ให้เด็กๆเทสีลงบนจานสีได้เลยนะคะ เมื่อเทสีเสร็จแล้วให้เด็กๆใช้พู่กันจุ่มน้ำและหยดน้ำลงบนสีเพียงเล็กน้อยค่ะ นำกระดาษใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์ที่คุณครูแจกเด็กๆขึ้นมาค่ะ จากนั้นหยิบฝาขวดน้ำขึ้นมา ใช้พู่กันจุ่มสีที่เด็กๆต้องการ และระบายลงบนฝาขวดน้ำได้เลยค่ะ เมื่อระบายจนทั่วแล้ว ให้เด็กๆใช้ฝาขวดน้ำพิมพ์ภาพลงบนกระดาษได้เลยค่ะ เมื่อพิมพ์ภาพจากฝาขวดน้ำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆใช้สีเทียนตกแต่งเพิ่มเติมตามจินตนาการได้เลยค่ะ และนี่ก็คือผลงานของครูพลอยค่ะ น่ารักไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำกิจกรรม Colorful Circle เสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพและวิดีโอ บอกเล่าเรื่องราว พร้อมกับตั้งชื่อผลงาน มาฝากเพื่อนๆ และครูพลอยด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็จบลงแล้ว และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ